ครับผม วันนี้ข้ามแม่น้ำมูลมา ฝั่งรัตนบุรีครับ มาเจ้า เอส เค สองร้อยทับแปดตัวนี้นะครับ ตัวที่ ถอดมอเตอร์สวิงเนื่องจากสวิงมีปัญหานั่นแหละครับ ก็เป็นอย่างที่คาดนะครับ จาก อี พี หนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้ถอดให้ดูภายในนะครับ นี่ครับ โอ้แผ่นก็หมดเลย แผ่นเพจนะครับ แล้วก็หน้าบล็อกก็เป็นแผล นี่ครับ หน้าบล็อก เป็นแผลยาว ก็เลยทำให้การสวิงการหมุนนี่มีการสะดุด เวลาร้อนก็ไหลเลยล่ะครับ เห็นนะฮะ สาเหตุของการไหลของไอ้เจ้าสองร้อยรุ่นแปดตัวนี้ ก็เดี๋ยว ก็จะได้ทำการอยู่สองอย่างนะครับ พอดีเปลี่ยนเพจตัวนี้โอเค เปลี่ยนใหม่อยู่ แต่ไอ ไอตัวบล็อกนี้ก็จะทำการแลบหน้านะครับ อืมแลบหน้าให้ได้ใช้งานการ save ค่าใช้จ่ายไป ตัวหนึ่ง อ่ะ นิ้วเก่าแล้วก็ยังดี ก็มี ชุดซ่อมเปลี่ยนซีลลูกสูบบ้างนะครับ จอดไว้นานพอสมควรครับเนี่ยสองอาทิตย์เท่าละมั้ง งานวันนี้ก็มีนี่แหละครับ เปลี่ยนสเตอร์ใหญ่ <laughs> หัวหน้าวิโรจน์กำลังจัดการคนเดียว ไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วครับ เสี่ยวิโรจน์บอกไม่ต้องมีคนช่วยครับ ขันเองนักเลงพอ วันนี้ได้ทีมงาน ช่างสิทธิ์จาก ทีมงาน ฝั่งยโสธรนะครับ มาช่วยพ่อใหญ่หานหน่อยสอเจริญแท็กเตอร์เซอร์วิส นายช่างใหญ่พ่อใหญ่หานก็แก่แล้วครับ ต้องอาศัยช่างหนุ่มๆ ช่วยกันหน่อยครับช่วงนี้ นานๆได้มาเจอรถรุ่นใหม่ๆครับ ตื่นเต้นแล้วครับ <laughs> ซ่อมแต่รุ่นโบราณเออวันนี้ได้มีโอกาสได้มาจับ รุ่นแปดสำหรับทีมงานก็ถือว่าใหม่ในความรู้สึกแล้วล่ะครับ อ่า เค สองศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ก็ แก้ปัญหา น้ำมันไฮดรอลิก เข้าเอวนี่แหละครับ ก็เอาจอยไปทำมาเรียบร้อย ช่างสิทธิ์ก็กำลังประกอบจอย กับสิงห์ทองน้อยโพทองยิม วันนี้เอาน้องมวยมาช่วยหนึ่งคนครับ สิงห์ทองน้อยโพทองยิม ฉายาแข้งสายมรณะ มวยไม่เคยซ้อมมาทีครับ ซ้อมสองวันก่อนชก หนึ่งสองสามยืนระยะนะครับ ไปทำยกสี่ถ้าทำได้ก็คือผ่าน ทำยกสี่ไม่ได้ก็ยกห้าก็ยอมครับ สไตล์มวยเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็จะให้ดูลีลาการทำงานของตัวนี้นะครับ หลักๆก็ มาช่วยเสีย บำรุงรักษา ก่อนที่จะสึกหรอนะครับ เพราะว่าเอวก็เริ่มกระดก คันนี้ซื้อมานะครับ ซื้อต่อมา ทำงานได้ตีไปหกเดือนหนึ่งฤดูกาลที่แล้ว อันนี้ก็เตรียมการ ไว้ลุยงานต่อไป ก็มีอีกตัวหนึ่งก็จระบีเอวตรงนี้แหละครับจระบีกันฝุ่นกันเอวนี่ไม่มี ก็เดี๋ยวจะต้องทำการล้างแล้วก็ใส่จระบีเอวให้นะครับ แล้วก็ซีลเอวตรงนี้ ก็จะใส่ให้ไปด้วย ก็มีรั่วซึมบ้างนะครับ เก็บรายละเอียดกัน วันนี้มาที่ รัตนบุรีข้ามฝั่งมาครับ จริงๆก็ไม่ไกลนะครับ จากอำเภอสุวรรณภูมิมาบ้านจานเตยข้ามสะพาน ใหม่พอดีก็ทำถนนใหม่ด้วยแล้วครับ ก็สบายกันแล้ว ข้ามฝั่งมากันตรงนี้เลย อ่ะสรุปตรงมอเตอร์ตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอสาเหตุแล้ว อ่าสาเหตุที่ทำให้สวิงไหลเวลาร้อนล่ะครับ อ่าเพจหมดเลยครับเนี่ยอ่าเพจหมด เดี๋ยวก็จะดูว่าเอ๊ะทำไมถึงได้กินขนาดนี้ ผมก็ไม่เคยเห็นการสึกหรอขนาดนี้สักที นะครับ ถ้าจะดูดูไปแล้ว ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่อันนี้โอ้โห เล่นซะจน นี่แหละครับ ก็มี แผ่นเบรกนี่แหละครับ หาย แผ่นคลัตช์หาย แผ่นคลัตช์หายนี่หลักๆ ก็จะโอลิงลูกสูบเลยแหละครับ นะ นี่ เห็นไหมครับ โอลิงของลูกสูบเนี่ยสองตัวนี่ครับ ตัวสำคัญเลย นี่ครับ ตัวนี้หมดสภาพเลยนะครับ ของคันนี้ นี่ฮะหักไปเลย เห็นไหมครับ นี่เป็นโอลิงลูกสูบนะครับ ลูกสูบปลดเบรก ครับ นะฮะ พอโอลิงลูกสูบปลดเบรกเนี่ย ก็เหมือนเราเลียคลัตช์แหละครับ เบรกจากไม่สุด แผ่นคลัตช์ก็เล่นงานกันเลยครับ สีกันเล่นซะจนแผ่นคลัตช์หมด อ่า ระบบร้อน สวิงก็จะทำงานสองอย่างนะครับไหนจะสวิงตัวเปล่าๆของมันไหนจะมาติดตรงที่แผ่นเบรกอีก ที่ฝืนกำลังของเขาอยู่นะครับ เนื่องจากเบรกตรงนี้มันไม่จากจากน้อยเนี่ย ทำงานหนักเลยครับมอเตอร์สวิงสองทางเลย ทั้งหมุนตัวของตัวเองแล้วก็มา ใช้กำลังในการกระชากหมุนเบรกตรงนี้ แต่ด้วยความแรงนะครับรถรุ่นใหม่ power สูง หมุนไปได้แล้วครับ ผลก็ตามมาก็เกิดการสึกหรอเนื่องจากเกิดความร้อนนี่แหละครับ โครงสร้างแบบนี้เกิดความร้อนอย่างมากในห้องในมอเตอร์นี่แหละครับ การสึกหรอก็เพิ่มมากขึ้น แนะนำเลยนะครับของใครนี่อายุการใช้งานนานๆก็ ถอดมาเปลี่ยนโอลิงชุดซ่อมนะครับก็จะมีตัวนี้มาด้วยเป็นการรักษา อวัยวะภายในนะครับถ้า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าโอ้โหนี่ ได้เวลาเที่ยงพอดี เจ้าของก็ใจดีครับอ่าเอาข้าวมาฝาก ขอบคุณครับ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะให้ดูความรุนแรงของไอ้เจ้านี้ เอส เค สองศูนย์ศูนย์ทับแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม